สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของมีนะคะ นั่นคือตัวนี้เลย Yoo Collagen นะคะ Yoo Collagen เป็น collagen complex นะคะ ที่รวบรวมสุดยอด collagen ทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ collagen dipeptide นะคะ collagen tripeptide collagen type 2 แล้วก็ collagen HACP นะคะ เพียงทานยูนะคะ แค่กระป๋องเดียวนะคะ ก็สามารถดูแลครอบคลุมทั้งหมดของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะคะทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะ ขาวใสเต่งตึงลดริ้วรอยนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะทำให้ผิวมีออร่านะคะ มีน้ำมีนวลชุ่มชื้นนะคะ เรื่องผมนะคะ แล้วก็เรื่องเล็บนะคะ ก็ทำให้ผมและเล็บยาวไวแล้วก็แข็งแรงนะคะ ส่วนในเรื่องกระดูกนะคะ ก็ไปเพิ่มน้ำในข้อต่อนะคะทำให้ลดอาการปวดนะคะ อาการเจ็บต่างๆโรครูมาตอยด์ต่างๆนะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็กระดูกแข็งแรง รวมทั้งนะคะ ไปเพิ่มน้ำในวุ้นตานะคะทำให้ลดอาการตาแห้งด้วย และที่สำคัญนะคะ สารสกัดทุกตัวนะคะใน Yoo Collagen นะคะ เป็นเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลย 1 กระป๋องนะคะ 110,000 มิลลิกรัมนะคะ ทานได้ 1 เดือนนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นและของแถมรวมทั้งส่งฟรีด้วยนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ